และสำหรับโค้ดส่วนลดเดือนตุลาคม เอช เอส Mania แปดสิบสอง ค่ะ ใส่โค้ดส่วนลดทุกการสั่งซื้อเลยนะคะ สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง 23mania วันนี้เราทั้งสองคนนะมิตูกับมินเอก็มีกับทุกคนเช่นเคยค่ะ วันนี้เป็นเกมการแข่งขันวันอาทิตย์ของบ้านเขานะคะ ก็เลยจะแข่งกันเร็วหน่อย มีการแข่งขันทั้งหมด หก คู่ มีอะไรสำคัญสำคัญน่าสนใจเกิดขึ้นบ้าง เดี๋ยวมินเอจะเล่าให้ทุกคนฟังค่ะ ช่วงนี้นะคะเป็นการแข่งขัน Pre-season แต่ตูนก็ไม่อยากให้เพื่อนๆพลาดความมันเลยค่ะ อย่าลืมนะคะโหลด เอ็น บี เอ App แล้วก็สมัคร เอ็น บี เอ League Pass ไว้ชมเกมสดๆกันค่ะ ตูนจะทิ้งลิงก์ไว้ให้ที่คอมเมนต์ด้านล่างเลยค่ะ
เรามาเริ่มกันที่เกมระหว่าง Charlotte Hornets รับการมาเยือนของ โอ เค ซี Thunder นะครับ ในเกมวันนี้ถือว่าเป็นเกม Preseason เกมแรกในบ้านของ Charlotte Hornets Brandon Miller Rookie Draft อันดับ สอง จะได้เล่นต่อหน้าแฟนๆ ในสนามเป็นครั้งแรก ทาง โอ เค ซี Thunder วันนี้เบรกตัวจริงตัวหลักทุกคนครบเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็น เอส จี เอ จะเป็นเชตโฮมเกรน ลูเกนดอส จอชกิดดี้ รวมไปถึงจาเลนวิลเลียมด้วยนะครับ ก็เลยทำให้ในเกมวันนี้เนี่ยศักยภาพในการเล่นการทำแต้มต่างๆของ โอ เค ซี Thunder ยังไงก็เป็นรอง Charlotte Hornets อย่างแน่นอน แต่พอเริ่มเกมมาเนี่ยเป็น Charlotte Hornets ที่ดูแผ่วๆดูเหนื่อยๆไปสักนิดหนึ่งนะครับ ก่อนที่จะสามารถกลับมาขึ้นนำได้และหลังจากนั้นเนี่ยก็นำยาวไปหมดเลย ได้เกมที่ดีของ พี เจ Washington ที่วันนี้เนี่ยร้อนแรงทั้งในวงนอกแล้วก็ในวงใน กดคนเดียวถึง ยี่สิบ แต้มเลยนะครับในช่วงครึ่งแรก รวมกับแบรนดอนมิลเลอร์นะครับแล้วก็ได้ความแม่นของเทอร์รี่โรเชียรวมไปถึงการ run เกมที่ดีของราเมโลบอลก็เลยทำให้จบครึ่งแรกเนี่ยเป็น Charlotte Hornets ที่นำอยู่ หก แต้ม เข้าสู่ครึ่งหลังเกมของ Charlotte Hornets ก็ยังคงดีต่อเนื่องนะครับพวกเขาสามารถรักษาการนำรักษาโมเมนตัมของเกมได้ดีมากๆเลยนำโดย พี เจ Washington ครึ่งหลังกดอีก สิบเอ็ด แต้มนะครับเบ็ดเสร็จในเกมวันนี้ทำไปถึง สามสิบเอ็ด แต้ม ปัญหาของ โอ เค ซี Thunder ในวันนี้ก็คือการป้องกัน พี เจ Washington นี้เนี่ยแหละครับไม่รู้จะกันยังไงอยู่ทำให้ในบางช่วงของ quarter ที่สามเนี่ย Charlotte Hornets นำห่างกว่า สิบแปด แต้มเลยนะครับตอนแรกก็คิดว่าเกมจะจบลงง่ายๆ แต่ที่ไหนได้ครับพลพรรคของ โอ เค ซี Thunder เนี่ยมา run ชุดใหญ่นะครับในช่วง quarter ที่ สี่ พวกเขาสามารถไล่บี้มาจนเหลือเพียงแค่ สอง แต้มได้นะครับในช่วง สี่สิบหก วินาทีสุดท้าย แต่ก็พลาดโอกาสในการตีเสมอถึง สอง ครั้งนะครับจากการยิงลูกโทษพลาดแล้วก็การ layup สุดท้ายครับไม่อย่างนั้นเนี่ยก็ต้องไปลุ้นในช่วงต่อเวลา ในท้ายที่สุดครับ Charlotte Hornets สามารถยื้อเอาชนะไปได้ หนึ่งร้อยสิบเจ็ด ต่อ หนึ่งร้อยสิบห้า สำหรับ โอ เค ซี Thunder ในเกมวันนี้นะครับเหมือนได้ทดลองนักกีฬาทัพสำรองครับนักกีฬาทัพเสริมต่างๆนำโดยเจลินวิลเลียมนะครับหรือว่าเจวิลเนี่ยแหละครับวันนี้ทำไปถึง สิบแปด แต้มโดยการยิง field goal สูงถึง เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ช่วยทั้งทีม rebound นะครับช่วยพยายามเล่นเกมรับทุกอย่างอย่างเต็มที่แล้ว และก็ได้เทรแมนในฐานะตัวสำรองของเกมวันนี้ลงสนามถึง สามสิบ นาทีนะครับโชว์ความครบเครื่องทำไปถึง สิบแปด แต้ม แปด rebound กับ ห้า แอสซิสต์นี่คืออดีต draft อันดับที่ สิบแปด ปี สองพั พันยี่สิบเอ็ด นะครับแต่เกิดทางทำผลงานได้เป็นแบบนี้ในฤดูกาลที่จะถึงนี้เนี่ยก็น่าจะมีโอกาสในการลงสนามเพิ่มมากขึ้น ที่น่าเซ็งของทีมในวันนี้นะครับนั่นคือเคสันวอลเลสครับ shooting guard rookie draft อันดับ สิบ ของทีม ที่ลงสนามได้เพียงแค่ แปด นาทีเท่านั้นเองนะครับแล้วก็มีอาการบาดเจ็บที่บริเวณนิ้วเท้าต้องออกจากเกมการแข่งขันไปไม่สามารถกลับมาลงสนามทำการแข่งขันได้ ก็ถือว่าทางทีมเนี่ยเฝ้าระวังไปก่อนนะครับไม่จำเป็นที่จะต้องเข็นเอาลงสนามสำหรับเกมหน้าพวกเขายังคงอยู่ในบ้านนะครับรอรับการมาเยือนของ Milwaukee Bucks เป็นเช้าวันพุธ เจ็ด โมงในส่วนของ Charlotte Hornets ในเกมวันนี้เนี่ยเหมือนเป็นการขยับจำนวนนาทีในการลงสนามของตัวหลักทุกคน ขึ้นมาอยู่ที่บริเวณประมาณ ยี่สิบสามถึงยี่สิบแปด นาที เราเห็นผลงานที่ดีของ พี เจ Washington นะครับอย่างที่บอกวันนี้กดไปถึง สามสิบเอ็ด แต้มโชว์ความครบเครื่องครับแล้วก็ประสิทธิภาพสภาพร่างกายของตัวเองพร้อมเหลือเกินในฤดูกาลที่จะถึงนี้ ไม่ได้แตกต่างกับลาเมโลบอลนะครับวันนี้ขโมยไปถึง สาม ครั้ง แสดงให้เห็นความตั้งใจในการเล่นเกมรับอย่างที่ตัวเขาบอกในช่วงปิดฤดูกาลนะครับว่าในฤดูกาลที่จะถึงนี้ทางทีมเนี่ยเน้นเกมรับเพิ่มมากขึ้น ในส่วนของการเล่นส่วนอื่นๆนะครับไม่ว่าจะเป็นการ rebound การเปิดเกมสวนกลับเร็วการสร้างจังหวะให้กับเพื่อน ก็ยังคงทำได้ดีอย่างต่อเนื่องครับสำหรับลาเมโลบอลวันนี้ทำไป สิบหก แต้ม หก rebound หก แอสซิสต์ครบเครื่องจริงๆ รวมกับเทอร์รี่โรเชียนะครับวันนี้การยิงเข้ามือเหลือเกินไม่ว่าจะเป็น สอง หรือว่า สาม คะแนนก็ตามสำหรับ สอง rookie ของทีมนะครับอย่างแบรนดอนมิลเลอร์แล้วก็นิกสมิธจูเนียร์สองคนนี้ค่อยๆทำผลงานของตัวเองเข้าที่ขึ้นเรื่อยๆ ก็เลยทำให้ preseason เกมแรกในบ้านของตัวเองชาร์ลอตฮอร์เน็ตสามารถคว้าชัยชนะไปได้สำหรับเกมหน้าพักยาวนิดนึงนะครับแต่ยังคงอยู่ในบ้านรอรับการมาเยือนของ Boston Celtics เป็นเช้าวันศุกร์ หกโมงครับไปต่อกันที่ Toronto Raptors รับการมาเยือนของ Cairns Taipans ทีมงูร้ายจากประเทศออสเตรเลีย ในเกมวันนี้ทาง Raptors จะไม่มียาคอบเพอร์โทรนะครับเนื่องจากไม่ค่อยสบาย ก็ให้คริสบูเชลงมาเป็นตัวจริงแทน เริ่มเกมมาไม่นานครับแต้มก็ค่อยๆห่างออกไปเรื่อยๆแป๊บเดียวเนี่ยนำห่างถึง ยี่สิบเอ็ด แต้ม หลังจากนั้นก็ไม่มีอะไรมากแล้วล่ะครับทาง Raptors เนี่ยก็เหมือนเป็นการลองทีมลองแผนลองผู้เล่นต่างๆในทีมที่เหลืออยู่ เข้าสู่ครึ่งหลังบางช่วงเนี่ยนำห่างถึง สี่สิบเอ็ด แต้มเลยนะครับเราเห็นการเล่นของ rookie อย่างเกรดี้ดิกแม้ว่าในวันนี้แต้มจะไม่ค่อยสูงนะครับแต่เราเห็นศักยภาพพรสวรรค์ในการเล่นส่วนอื่น มีความกระตือรือร้นมากนะครับไม่ว่าจะเป็นการวิ่งขึ้นลงในสนาม พยายามช่วยทีมเล่นเกมรับสร้างจังหวะให้กับเพื่อน ถ้าเกิดยังคงทำได้แบบนี้เนี่ยก็เชื่อว่าในฤดูกาลที่จะถึงนี้เนี่ยเราน่าจะได้เห็นโอกาสในการลงสนามของตัวเขา และก็น่าจะมีประโยชน์ให้กับรุ่นพี่ในทีมได้อย่างแน่นอน ในท้ายที่สุดแรปเตอร์ทั้ง สิบเจ็ด คนนะครับวันนี้ลงสนามครบทั้ง สิบเจ็ด คน ถล่มเอาชนะไปได้ หนึ่งร้อยสามสิบสี่ ต่อ เก้าสิบสาม เกมหน้าพวกเขาเตรียมตัวบินไปเยือนชิคาโกบูลส์เช้าวันพุธ เจ็ด โมง มาดูกันซิว่า Raptors จะสามารถเอาคืนได้หรือเปล่าหลังจากที่แพ้ในการแข่งขัน Play-in ที่ผ่านมา ไปต่อกันที่ Miami Heat รับการมาเยือนของ Memphis Grizzlies ในเกมวันนี้ Miami Heat ยังคงไม่มีจิมมี่บัตเลอร์นะครับเนื่องจากทางทีมให้เหตุผลว่าจิมมี่บัตเลอร์อยู่ในกระบวนการการรักษาฟันอยู่ ยังไม่พร้อมลงสนามทำการแข่งขัน ทางทีมก็เลยให้เฮวูดไฮสมิธลงแทนนะครับแล้วก็ไม่มีอย่างเคเลบมาติน ไม่มีอย่างจอร์จริชาร์ดสันรวมไปถึง rookie อย่างไฮเม่ฮาเควสจูเนียร์ และก็นิโคลาโยวิชด้วยทั้ง สี่ คนที่พูดมานี่นะครับก็เจ็บคนละนิดคนละหน่อยครับไม่ว่าจะเป็นที่เข่าที่ขาหรือว่าจะเป็นโคนขาหนีบก็ตามในขณะที่เมมฟิสกริซลี่ยังไม่มีสตีเวนอดัมส์นะครับแล้วก็ไม่มีมาคัสมาร์ทที่มีอาการบาดเจ็บที่บริเวณกล้ามเนื้อท้องพวกเขาใช้เดวิดรอตตี้ยืนแทนนะครับเป็นเซนเตอร์แทนสตีเวนอดัมส์แล้วก็มีสันติอเดลมานะครับยืนเป็นฟอร์เวิร์ดคู่กับเจเรนแจ็กสันจูเนียร์โดยมีเดริกโรสแล้วก็เดสมอนด์เบนยืนเป็นคู่ backcourt เริ่มเกมมาถือว่าทั้งสองทีมเนี่ยต่อสู้กันได้ดีนะครับแต่ทางเมมฟิสกริซลี่เนี่ยได้ความร้อนแรงของเดสมอนด์เบนว่าจะเป็นการยิงในระยะไหนก็ตามนะครับระยะกลางสามคะแนนเดสมอนด์เบนดูดีจริงๆร่วมกับไซแอร์วิลเลียมในฐานะตัวสำรองแม้ว่า miami ฮีทจะได้เกมที่ดีของ tyler herro และก็แบมมาเดบโยทั้งโจมตีวงนอกสลับกับวงในนะครับแต่ในท้ายที่สุดจบครึ่งแรกเป็นเมมฟิสกริซลี่ที่นำอยู่สิบแต้มเข้าสู่ครึ่งหลัง miami ฮีทพยายามเน้นเกมรับของตัวเองนะครับแล้วก็เห็นได้ชัดเจนเลยว่าทางเดวิดรอตตี้เนี่ยไม่สามารถที่จะเบรกเกมการเล่นเกมบุกของแบมมาเดบโยไว้ได้พวกเขาเจอโจมตีเป็นว่าเล่นเลยนะครับแถมแบมเนี่ยยังมีเกมรับที่ดีพอปักหลักตรงกลางวงในปุ๊บเนี่ยโอ้โหแน่นปึกเลยสลับกับ tyler herro นะครับที่มีความหลากหลายเหลือเกินในการเล่นเกมบุกจังหวะในการทำแต้มการยิงต่างๆของตัวเขาเนี่ยดูไหลลื่นจริงๆและพอผ่านหลังจากจบควอเตอร์ที่สามไปเนี่ยนะครับก็เป็นหน้าที่ของทัพสำรองทั้งสองฝ่ายแต่เป็น miami ฮีทที่ยังคงรักษาโมเมนตัมของเกมเอาไว้ได้ในท้ายที่สุดเอาชนะไปได้ หนึ่งร้อยสามสิบสองต่อหนึ่งร้อยยี่สิบสี่ สำหรับเมมฟิสกริซลี่เนี่ยเพื่อนๆอย่าลืมนะครับว่า ยี่สิบห้า เกมแรกของฤดูกาลเนี่ยพวกเขาจะไม่มีจามอแรนเนื่องจากโดนทาง เอ็น บี เอ ลงโทษห้ามทำการแข่งขันดังนั้นคนที่เหลืออื่นๆในทีมนะครับโดยเฉพาะอย่างไซแอร์วิลเลียมถ้าเกิดยังคงมีการยิงที่ดีมีเกมที่ดีแบบนี้อย่างต่อเนื่องเชื่อว่าจะมีประโยชน์และก็ช่วยทีมได้อย่างมากมายมหาศาลโอกาสในการลงสนามของตัวเขาก็จะเพิ่มมากขึ้นนะครับเนื่องจากจายังไม่สามารถลงได้แต่ที่น่าผิดหวังก็คือลุคเคนนาดนะครับวันนี้เนี่ยสามคะแนนบอดสนิทพอเปิดฤดูกาลจริงๆตัวของเขาควรจะต้องทำให้ดีกว่านี้ไม่อย่างนั้นเมมฟิสก็เหนื่อยเช่นเดียวกันที่เหลือของทีมเนี่ยก็ปรับแก้กันต่อไปนะครับก่อนที่จะเข้าสู่ฤดูกาลจริงสำหรับเกมหน้าเตรียมตัวเดินทางไปเยือนมิลวอกกี้บัคส์ครับเป็นเช้าวันเสาร์เจ็ดโมงนี่ถือว่าเป็นเกม preseason สุดท้ายแล้วนะครับของเมมฟิสกริซลี่ในส่วนของ miami ฮีท tyler herro เนี่ยยังคงแสดงศักยภาพในการเล่นนะครับเรียกว่าการซ้อมในช่วงปิดฤดูกาลเนี่ยไม่ได้สนใจข่าวกระแสการเทรดต่างๆที่เกิดขึ้นตัวของ tyler herro กับแบมมาเดบโยเนี่ยถือว่าเยี่ยมมากๆเลยนะครับทั้งสองคนทำแต้มรวมกัน สามสิบห้า แต้มจาก ห้าสิบแปด แต้มที่ทีมทำได้ในครึ่งแรกเข้าสู่ครึ่งหลังครับทำรวมกันถึง ห้าสิบหก แต้มจาก เก้าสิบแปด แต้มที่ทีมทำได้หลังจากจบควอเตอร์ที่สามเข้าสู่ควอเตอร์ที่สี่แบมไม่ได้ลงเล่นแล้วนะครับนั่งยาวเลยจะมีแค่เพียง tyler herro นิดๆหน่อยๆเท่านั้นเองคายราวรีนี่ก็เป็นอีกคนหนึ่งที่มีกระแสข่าวการเทรดเต็มไปหมดเลยนะครับในช่วงปิดฤดูกาลแต่ในท้ายที่สุดก็ยังคงเป็นผู้เล่นที่ถือบอลให้กับทางทีม miami ฮีทต่อไปและในเกมวันนี้เนี่ยแม้ว่าการเล่นเกมบุกของตัวเขาจะตกลงก็ตามแต่ศักยภาพในการเล่นภาพรวมต่างๆก็ถือว่าทำได้ดีในระดับหนึ่งเลยแหละครับวันนี้ทำไปห้าแต้มห้า rebound กับเก้า assist มากที่สุดของทีมเควินเลิฟเป็นอีกคนหนึ่งนะครับที่เกมบุกยังคงช่วยทีมได้ในระดับหนึ่งแต่การเล่นเกมรับของตัวเขาเนี่ยถือว่าเป็นอีกจุดหนึ่งเลยนะครับที่ทางโค้ชเอริกสโปรสตาเนี่ยจะต้องเลือกจังหวะในการลงสนามของตัวเขาให้ดีเพราะว่าไม่อย่างนั้นเนี่ยจะเจอทีมตรงข้ามเห เน้นเลยนะครับโจมตีใส่เควินเลิฟการเล่นของตัวเขาด้วยอายุที่เพิ่มมากขึ้นและสไตล์ในการเล่นต่างๆเนี่ยมันก็เลยทำให้เป็นรองในการเล่นเกมรับเวลานี้ และสำหรับเกมหน้า miami ฮีทยังคงอยู่ในบ้านนะครับรอรับการมาเยือนของบรุกลินเนสเป็นเช้าวันพฤหัสหกโมงครึ่งมาดูกันซิว่าจิมมี่บัตเลอร์จะลงสนามเกมแรกได้สักทีหรือยังปิดท้ายกับเกมที่แฟนบาสให้ความสนใจเหลือเกินนั่นก็คือ แอล เอ Lakers เปิดบ้านรับการมาเยือนของ Milwaukee Bucks Lakers ในเกมวันนี้ไม่มี lebron James กับ Austin Reaves นะครับทางทีมเบรกไปก่อน ก็ใช้รุยฮาชิมุระลงแทนนะครับแล้วก็ขยับทอร์เรนส์ปรินเนี่ยมายืนในตำแหน่ง shooting guard แทนออสตินรีฟพวกเขาลองใช้เป็น double big lineup นะครับเอาคริสเตียนวูดมายืนเป็นเซนเตอร์คู่กับแอนโทนีเดวิสขยับเอาแอนโทนีเดวิสไปยืนเป็น power forward ตำแหน่งที่ตัวของเขาถนัดและก็ชอบอยากจะเล่นเหลือเกิน ในขณะที่ Milwaukee Bucks เนี่ยสปอตไลท์ทุกอย่างนะครับในเกมวันนี้คือเดเมียนลิลเลอร์ดและก็ยานิสอันเทติกุมโปที่ สอง คนนี้ลงสนามร่วมกันเป็นครั้งแรกเลยนะครับตั้งแต่ที่มีการเทรดมาอยู่ร่วมทีม เริ่มเกมมาไม่นานเท่านั้นเองนะครับเรายังคงเห็นความดุร้ายเหลือเกินของพญากวางยานิสอันเทติกุมโปทะลวงยัดห่วงนะครับมีการวิ่งเข้าไปยัดห่วงง่ายๆดูทุกอย่างดูง่ายไปหมดเลย สภาพร่างกายของตัวเขายังคงแข็งแกร่งอย่างต่อเนื่อง และก็ไม่ได้มีแต่การเล่นเกมบุกอย่างเดียวนะครับการเล่นเกมรับก็ทำได้ดี มีทั้งการ rebound แล้วก็การบล็อกพอเห็นผลงานของยานิสแบบนี้แอนโทนีเดวิสบอกยอมไม่ได้ วันนี้ก็โชว์ความครบเครื่องเช่นเดียวกัน ยังคงมีความเฉียบคมว่าจะเป็นการทำแต้มระยะกลางยิง สาม คะแนนก็ทำได้ ช่วยการเล่นเกมรับนะครับมีทั้งการขโมยมีทั้งการบล็อกมีทั้งการ rebound ทุกอย่างดูดีจริง ๆ นี่คือสิ่งที่แฟนๆของ แอล เอ Lakers มีความสุขเหลือเกินพอเห็นผลงานแบบนี้ของแอนโทนีเดวิสเดเมียนลิลเลอร์ดจังหวะในการยิงต่างๆของตัวเขายังคงไม่ค่อยเข้าที่นะครับแต่เราก็เห็นสัญญาณที่ดีไม่ว่าจะเป็นการหลอกกินฟาวล์เก็บแต้มจากจุดโทษ หรือว่าจะเป็นการลุยก็ไปทำแต้มตามจังหวะที่สมควรทำให้จบครึ่งแรกเนี่ยมิลวอกกี้บัคส์นำเบาๆนะครับสามแต้มเข้าสู่ครึ่งหลังทั้ง สอง ทีมเนี่ยก็ทยอยเอาผู้เล่นตัวหลักออกไปเบรกแล้วนะครับก็ใช้ผู้เล่นสำรองแล้วก็ผู้เล่นเสริมต่างๆแจ็คสันเฮทำได้ดีมากๆครับต่อสู้กับโรบินโลเปสได้ดีดูโดดเด่นมากกว่า เราเห็นแคมเรดดิชกลับมาจากการบาดเจ็บที่ข้อเท้าแล้วนะครับและวันนี้เนี่ยก็ถือว่ามีเกมที่ดี ตั้งแต่เล่น pre-season มาเกมวันนี้แคมเรดดิชดูดีที่สุดแม็กซ์คริสตี้ก็ถือว่ายังคงเต็มไปด้วยความมั่นใจนะครับในฤดูกาลที่จะถึงนี้จับตากันให้ดี แต่ด้วยความที่ทัพสำรองทัพเสริมของ Milwaukee Bucks มีความคุ้นเคยกันที่มากกว่า มีความต่อเนื่องกันที่มากกว่าไม่ว่าจะเป็นอย่างแพทคอนตันบ๊อบบี้พอร์ติสมาชอนโบแชมป์และยังได้แคมเมรอนเพนกับโรบินโลเปสขึ้นมาเสริมอีกนะครับในท้ายที่สุดก็ทำให้ Milwaukee Bucks เนี่ยสามารถบุกมาเอาชนะไปได้ หนึ่งร้อยแปดต่อ เก้าสิบเจ็ด สำหรับ แอล เอ Lakers ในเกมวันนี้ก็ต้องบอกว่าพวกเขาดูดีและก็เข้าที่มากขึ้นเรื่อยๆนะครับในแต่ละ pre-season เกมแต่ละเกมที่ผ่านพ้นไป นักกีฬาทุกคนในทีมเนี่ยพยายามทำศักยภาพของตัวเองอย่างเต็มที่เลยนะครับตั้งแต่ตัวจริงยันทัพสำรองเลยแอนโทนีเดวิสนี่แหละคือโฟกัสของแฟนบาสทั้งโลกจริงๆนะครับสำหรับ แอล เอ Lakers ถ้าเกิดสภาพการเล่นของเขาเป็นแบบนี้สภาพร่างกายของตัวเขาเป็นแบบนี้ เชื่อเหลือเกินว่า แอล เอ Lakers เนี่ยก็พร้อมลุยกับทุกทีมอย่างแน่นอนสำหรับเกมหน้า แอล เอ Lakers ยังคงอยู่ในบ้านนะครับรอรับการมาเยือนของ Phoenix Suns เช้าวันศุกร์ เก้า โมง ถือว่าเป็น Pre-season เกมสุดท้ายของพวกเขาแล้วนะครับ lebron James บอกก่อนหน้านี้แล้วนะครับว่าจะลงสักครึ่งหนึ่งของการแข่งขัน Pre-season Lakers ในฤดูกาลนี้เนี่ยแข่ง Pre-season หก เกม lebron ลงไป สอง เกม นั่นหมายความว่าเกมสุดท้ายเนี่ยเราน่าจะได้เห็น lebron James ลงสนามนะครับและก็น่าจะเต็มไปด้วยพลพรรคของ แอล เอ Lakers ตัวหลักทุกคนอย่างครบถ้วน อาจจะยกเว้นเพียงแค่แจเรตแวนเดอร์บิลที่ยังคงมีอาการบาดเจ็บอยู่ที่บริเวณส้นเท้าอยู่นะครับเพื่อนๆห้ามพลาดเด็ดขาด หันไปดูในส่วนของ Milwaukee Bucks กันต่อนะครับในเกมวันนี้เนี่ยถือว่าเป็นตัวอย่างเล็กๆน้อยๆเท่านั้นเองนะครับถึงความร้ายกาจของ Milwaukee Bucks ไม่ว่าจะเป็นการเล่น Pick and Roll ร่วมกันนะครับของยานิสกับเดเมียนลิลเลิร์ดพอเข้ามารุมยานิสปุ๊บเนี่ยเราจะเห็นเลยว่ารายล้อมด้วยผู้เล่นที่สามารถยิง สาม คะแนนได้หมดเลยไม่ว่าจะเป็นอย่างเจคราวเดอร์มาลิกบิสลีย์และยังมีอย่างบรูคโลเปสและก็เดเมียนลิลเลิร์ดเพื่อนๆอย่าลืมนะครับว่าบัคส์ในตอนนี้เนี่ยยังขาดคริสมิดเดิลตันอีกหนึ่งคนที่กำลังฟื้นฟูจากการบาดเจ็บที่เข่าถ้าเกิดกลับมาครบๆเนี่ยโอ้โหน่ากลัวขนาดไหนลองจินตนาการดูกัน และแม้ว่าเรายังคงเห็นการยิงที่ติดๆขัดๆอยู่นะครับของเดเมียนลิลเลิร์ดอยู่ก็ตาม แต่หลังจะจบเกมการแข่งขันเนี่ยวันนี้ตัวของเดมเนี่ยลง quarter ที่ สาม อีกสักนิดหนึ่งนะครับแล้วก็เบรกยาว ในขณะที่ยานิสเนี่ยลงเพียงแค่ครึ่งเวลาเดียวลงไป สิบห้า นาที แต่เขาทั้งคู่รู้สึกประหลาดใจและก็แปลกใจซึ่งกันและกันครับยามที่ทั้งคู่เล่นร่วมกันเนี่ยทำไมมันเล่นง่ายขนาดนี้ แม้กระทั่งตัวของเดมยังบอกเลยนะครับว่าตอนที่เขาโดนรุมโดน trap อยู่กลางสนามเนี่ยคนแรกที่เขาส่งให้ก็คือยานิสและยานิสก็ทำแต้มได้อย่างสบายสบายเลย เขาสามารถเล่น play แบบนี้เนี่ยได้ตลอดทั้งเกมเลยนะครับซึ่งมันเป็นเรื่องง่ายเหลือเกินสำหรับ Milwaukee Bucks ในขณะที่ยานิสก็เช่นเดียวกันพอเขาเข้าไปเนี่ยโอ้ยทำไมมันโล่งขนาดนี้เพราะว่าลายล้อมด้วยตัวยิงแบบนี้ครับถ้าเกิดเข้ามารุมบ่อยๆเนี่ยก็โดนส่งออกไปยิง สาม คะแนนแน่นอนเลยครับนี่คือสิ่งที่ทำให้ Milwaukee Bucks น่ากลัวเหลือเกินในฤดูกาลที่จะถึงนี้ นี่เป็นเพียงแค่จุดเริ่มต้นเท่านั้นเองนะครับเดี๋ยวเรามาติดตามชมผลงานของพวกเขากันต่อไป และสำหรับเกมหน้าพวกเขาเตรียมตัวเดินทางไปเยือน โอ เค ซี Thunder นะครับเช้าวันพุธ เจ็ดโมง
และสำหรับคู่ที่เหลือในวันนี้เดนเวอร์นักเก็ตเปิดบ้านเอาชนะชิคาโกบูลส์ หนึ่งร้อยสิบหก ต่อ หนึ่งร้อยสอง จามาล เมอร์รีทำไป ยี่สิบเอ็ด แต้ม นิโคลาโยคิชโชว์ความครบเครื่องอีก สิบห้า แต้ม เก้า rebound ห้า assist rookie draft อันดับที่ ยี่สิบเก้า จูเลียน สตรอเดอร์ทำได้ดีค่ะ ยี่สิบสาม แต้ม บูลส์นั้นเบรก เดมาเดโรซาน แซคลาวีน แล้วก็นิโคลาวุสวิชค่ะ Golden State Warriors บุกไปเอาชนะ Sacramento Kings ได้ในช่วงต่อเวลา หนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ด ต่อ หนึ่งร้อยสิบห้า Warriors เบรก Stephen Curry กับ Chris Paul พวกเขาได้โจนาธานคูมิงกา ยี่สิบแปด แต้ม หก rebound รวมถึงแอนดรูว์วิกกินส์อีก ยี่สิบ แต้ม ตอนนี้ค่ะ เหลือเวลาอีกไม่ถึง สิบ วันเองนะคะ ฤดูกาลเนี่ยก็จะเริ่มต้นขึ้นในวันที่ ยี่สิบห้า ตุลาคม ช่วงเวลา หกโมงครึ่งเช้านะคะ ตามเวลาของบ้านเราค่ะ เพื่อนๆห้ามพลาดเด็ดขาดนะคะ มันมากๆเลยค่ะ ในนัดเปิดสนาม ถ้าหากใครยังไม่มี เอ็น บี เอ App ยังไม่มี เอ็น บี เอ League Pass นะคะ อย่าลืมโหลดค่ะ ตูจะทิ้งลิงก์ไว้ให้ที่คอมเมนต์ด้านล่าง ท้ายสุดนี้ไม่พลาดคอนเทนต์สนุกๆ อย่าลืม subscribe นะคะ ที่โลโก้ ยี่สิบสาม Mania ตรงกลางนี้เลยค่ะ เพราะ เอ็น บี เอ คือทีเด็ดของเรา ยี่สิบสาม Mania วันนี้พวกเราทั้งสองคนขอบคุณทุกคนมากนะคะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ